มาค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะมาย้ายกระถางกวักมรกตดำกันนะคะ ปลูกไว้นานแล้วอ่ะ เคยแตก ใบแตกกออยู่ประมาณสัก ระยะหนึ่ง ตอนนี้ก็โทรมละ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกระถางให้กระถางใหญ่ขึ้น แล้วก็เปลี่ยนดินให้น้องใหม่นะคะ กวักมรกตดำเป็นสายพันธุ์ที่มีสีเขียวจนเกือบดำอะค่ะ ต้นนี้ก็ ปลูกมานานแล้วนะคะ หลายฝนหลายหนาวแล้ว ต้นก็ค่อนข้างจะดูโทรม แต่ว่าเดี๋ยวเรามารื้อกระถางกระถางทำกันใหม่นะคะ อันนี้ใบตอนที่แรกเกิดใหม่ๆก็จะสีเขียวๆนะคะ แต่พอปล่อยไว้นานๆแล้วก็ จะเป็นสีเขียวคล้ำแล้วดำ ก็ถูกการปล่อยปละละเลย คือก็ไม่ได้ปล่อยปละละเลยเสียทีเดียวค่ะ ก็ ลดแต่น้ำอะค่ะ ก็ไม่ได้บำรุงตรงกระถางเดิม ตอนนี้ก็ไม่ได้แตก ทีแรกก็จะแตกแตกแล้วก็คือน่าจะโตยากกว่ากวักมรกตเขียวอะค่ะ เนี่ยค่ะ เมื่อก่อนก็จะแตกทีประมาณสองกิ่งสามกิ่ง แต่นี่ก็เหมือนโตเหลือแต่ต้นต้นหลักไว้ต้นเดียว เขาไม่ค่อยงามเหมือนกวักมรกตเขียวนะคะ กวักมรกตเขียวจะโตไว อันนี้เดี๋ยวเรามารื้อกระถางให้ใหม่ แต่ข้างล่างยังมีรากหนาโด่อยู่นะคะ อันนี้รากก็ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ก็ ยังดูชุ่มชื่น นี่มีหัวด้วย มีหัวมีรากเยอะ เดี๋ยวเปลี่ยนดินใหม่ดีกว่า อันนี้ดินเก่าเอาไว้รองข้างล่าง ใส่ดิน ใส่ดินไปปริมาณก่อน ดินอันนี้เป็นดินเศษ ใบไม้ ดินมีเยอะค่ะ เพราะปลูกต้นไม้ไว้เยอะ แต่ว่าไม่ค่อยได้ดูแล เพราะว่า ก็เลยบางอันก็ไม่ได้ทน ทนน้ำเท่าไหร่ เพราะบางทีทิ้งไว้แล้วไม่อยู่บ้าน ไปที่อื่นน้ำเยอะ ปลูกไปตาม ความเข้าใจนะคะ เสียงหัวเราะดังจัง ต้นนี้เป็นกวักมรกตเขียวนะคะ ปลูกไว้ในกระถางนานดินแน่นมาก ทั้งหินทั้งดิน แต่ต้องเปลี่ยนหน่อย อันนี้ปลูกไม่ยากอะแต่ว่า เราไม่ค่อยดูแลแล้วดินค่อนข้างแน่น ค่อนข้างแข็ง แต่เสียดายดอกไม้ ดอกไม้ขึ้นในกระถาง นี้เราจะเปลี่ยนทั้งกระถางดอกไม้ ดอกไม้อันนี้น่าจะติดมากับดินนะ แต่สวยค่ะ ดอกเป็นสีชมพูเลย นี่ก็เป็นกวักมรกตสีดำที่มีอายุ นานประมาณเป็นสิบปีได้ละค่ะ ก็ไม่ค่อยจะโตเร็วเท่าไหร่ค่ะ แตกยอดมาก็หลายครั้ง แต่ก็ขาดการบำรุงดูแลเอาใจใส่ไปสักระยะหนึ่งก็เหลืออยู่แค่นี้ค่ะ แต่ก็ยังมีหัวที่ อยู่สองหัวนะคะ อยู่ใต้ดิน ความเป็นสิริมงคลของกวักมรกตดำเนี่ยนะคะ เป็นสายพันธุ์ที่มีความเข้มจนเกือบดำอะค่ะ ซึ่งเป็นที่ต้องการอย่างมากเลยนะคะ และมีความดีทางด้านความเป็นมงคล ที่เน้นความเข้มแข็ง และก็ความมั่งคั่งเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าความสีดำสนิทของใบนะคะ ถือว่าเป็นสีที่แสดงถึงความหรูหรา ความมั่งคั่ง และก็อำนาจที่น่าเกรงขามอะค่ะ ทำให้ช่วยเสริมบารมี และก็ฐานะทางการเงินให้แข็งแกร่งนะคะ แล้วยังช่วยดูดซับพลังงานในเชิงลบด้วยค่ะ ซึ่งสีดำมักจะใช้เป็นสัญลักษณ์ของการดูดซับหรือป้องกันสิ่งที่ไม่ดีอะค่ะ ทำให้เชื่อว่ากวักมรกตดำจะช่วยดูดดูดซับพลังงานเชิงลบอะค่ะ แล้วก็จะช่วยคุ้มครอง ผู้ปลูกให้พ้นจาก เรื่องร้ายๆอะค่ะ ความลึกลับและก็น่าค้นหานะคะ เป็นการเสริมเสน่ห์และก็ความน่าดึงดูดให้กับสถานที่ ทำให้ธุรกิจและก็ผู้คนสนใจเข้ามาไม่ขาดสายอะค่ะ ส่งเสริมความก้าวหน้าอย่างหนักแน่นนะคะ เช่นเดียวกับกวักมรกตทั่วไปอะค่ะ แต่สีเขียวเข้มข้นจะเน้นย้ำถึงความก้าวหน้าและการเติบโตที่หนักแน่น และแล้วก็มั่นคงมากขึ้นนะคะ เคล็ดลับในการ จัดวางนะคะ ควรจัดวางในที่ผู้คนสามารถมองเห็นได้ชัดเจนหรือบริเวณที่เชื่อว่าเป็นจุดรับทรัพย์อะค่ะ เช่น โต๊ะทำงาน มุมห้องรับแขก หรือบริเวณประตูเข้าหลักของบ้านนะคะ ความเชื่อเรื่องจำนวนใบนะคะ ระบุว่าหากต้นกวักมรกตแตกใบใหม่ให้ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี ถือว่าโชคลาภกำลังจะมาถึงนะคะ โดยรวมแล้วทั้งกวักมรกตเขียวแล้วก็กวักมรกตดำเนี่ยนะคะ ล้วนเป็นต้นไม้ที่ช่วยเสริมโชคลาภเงินทองและก็ความเป็นสิริมงคลให้กับผู้ปลูกนะคะ แต่กวักมรกตดำอาจจะ เน้นไปที่ความมั่งคั่งแล้วก็ อำนาจที่โดดเด่นแล้วก็มี เอกลักษณ์ ขอบคุณมากนะคะสำหรับผู้ที่ติดตาม ก็หาข้อมูลแล้วก็ความรู้มาให้ได้ประมาณนี้นะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างค่ะ วันนี้ ไม่ใช่วันหยุดนะคะ แต่ก็ทั้งเสียงรถเสียงรถกับข้าวขยันเข้ามาเยอะมากเลยอะค่ะวันนี้ ขอบคุณนะคะที่คอยติดตามรับฟังกันมาตลอด อย่าลืมกดใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ มีความสุขในทุกๆวันแล้วก็ทุกๆวันพบเจอแต่เรื่องที่เป็นความสุขนะคะ ขอบคุณมากค่ะ